Get out the road, I told you. A car's coming, I stop you. You know.
เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ ไม่เจอกันมา 2 วันนะครับ ก็ตอนนี้เอาจริงๆซีรีส์ไอคอนเนี่ยทำค่อนข้างยากแล้วนะ เพราะว่าตัวที่ยังขาดอยู่เนี่ย มันก็ยังเหลือแบบพวกกองกลางนะ แล้วพวกกองหลังแล้วนะครับ มาลองไล่กันก็คือปีที่ขาดจริงๆเนี่ย น่าจะเป็น วิเอร่านะครับ ซึ่งโอ้โหราคา 90,000M เนี่ยจะซื้อก็ ลำบากใจเหลือเกินนะฮะ ถ้าซื้อนี่คือต้องขายแบบครึ่งทีมเพื่อไปซื้อเลยนะครับ แล้วก็อันเดรียเปโรนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีนะ ไอคอน gen ใหม่นะครับ สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับ ก็ยังรับรีวิวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ โอ้โห ยากเหลือเกินนะฮะ เพราะว่าราคามันสูงมากเลยนะ แล้วก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมขอเช็คหน่อยแล้วกันว่า ถ้าเกิดใครที่ยังอยากดูรีวิวพวกตัวเก่าๆนะครับ เก่าขนาดไหนนะฮะ พวก แบบยูเซบิโอ โยฮันคราฟ โรเบโต บัตโจ เจอลาด แลมพาร์ดอะไรประมาณนี้นะถ้าอยากดูก็คอมเมนต์กันมานะครับ ถ้าเกิดมีพอสมควรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะ วันนี้ครับ เห็นหน้าปกกันไปแล้วแหละก็ เฮซุส นาบาสนั่นเองนะครับ ตอนนี้เคยอยู่แมนซิตี้แป๊บหนึ่งนะ เอาจริงๆในตอนอยู่สเปนเขาดังมากเลยนะครับ ปัจจุบันก็ยังดังอยู่นะ เหมือนจะถอยเป็นแบ็คขวาเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่สร้างชื่อจริงๆเนี่ยก็คือปีกขวานะ ตอนอยู่เซบีย่านะเป็นปีกที่ ผมติดตามอยู่นะ เพราะว่าลีกสเปนนะตอนนั้นผมก็มีแบบตามเรื่อยๆนะครับ มาดูนักเตะกันดีกว่าครับ เคซุสนาบาสครับ บวก1เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 26M เท่านั้นเองนะครับ มาดูข้อดีและกันข้อดีข้อเสียนะ ลองเป็นบวก1เลเวล5นะครับ AP 19ในตำแหน่งปีก ตัวรุกด้านขวานะครับ ส่วนสูง 170 น้ำหนัก 60 รูปร่างผอม เรียกได้ว่า โอ้โห ตัวกระจ้อยเลย ตัวกระเปียกเดียวนะสำหรับ เคซุสนาบาสนะเรียกว่าเล็กกว่าเมสซี่อีกนะถนัดเท้าซ้าย 2 เท้าขวา 5 ครับ เท้าซ้ายเอาไว้ยืนฉี่เท่านั้นนะฮะ คงสโลแกนเหมือนเดิมเลยนะ มี skill move 4 ดาวนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ skill move แล้วจบค่อนข้างเร็วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถบังคับแล้วก็ control ค่อนข้างง่ายนะครับ ทักษะที่มีโทษครับนิสัยที่มีนะครับ มี Early Crosser นะครับ แล้วก็ Speed Dribbler นะทำให้กระชากบอลแล้วก็เลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับ ข้อดีจริงๆเนี่ยผมชอบตรงนี้ฮะ Early Crosser ครับ แล้วพอมานั่งดูนะ เอาที่บวก1เร็ว5นะครับ เปิดบอลก็ปาเข้าไป 111 แล้วนะครับ speed ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะ คล่องตัวก็ดีครับ ความอึดก็ดีวิ่งได้ทั้งเกมเลยนะ ก็เลยเอาจับบวก 5 มาลองเล่นครับ แล้วก็ถือว่าโอเคนะสำหรับบวก 5 ที่ stat ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยลองมาเทียบดูถ้าเป็นบวก5เลเวล5นะครับ ก็นี่ฮะ speed ส่วน speed ต้นความเร็วดีมากนะ เปิดบอลก็ดีครับ ถ้าเกิดได้โบนัสบวก 5 ทั้งทีมเนี่ยก็จะเป็นทะลุ 120 เลยนะครับ น่าสนใจถ้าเกิดใครที่เป็นสายเปิดโหม่งห้ามพลาดเลยนะสำหรับเคซุสนาบาสคนนี้นะครับ เพราะว่า เปิดโหม่งดีจริงๆ อาจจะต้องใช้ในการปรับตัวในเรื่องของการเลี้ยงบอลนิดนึง แต่เชื่อว่าถ้าปรับตัวได้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวที่ เปิดให้กับกองหน้าตัวเป้าของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบียร์โฮฟชีรูเชโก้เดียโก้คอสตาใครก็ได้ที่แบบคุณชอบว่าเป็นกองหน้าจอมเวหาเคซุสนาบาสเปิดบอลให้พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เปิดป้อนดีมากๆนะ มาดูแผนต้องใช้รีวิวกันดีกว่าครับสำหรับเคซุสนาบาสนะครับ เป็นแผนเดิมแต่ว่าจับเคซุสนาบาสมายืนเป็นตำแหน่งหน้าขวานะครับ นี่มาดู stat นี่ยังไม่เต็มนะขาดอีก2เวลนะครับ ถ้าอีก2เวลตรงนี้ก็จะเป็น 119 นะ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับพวกstat นะ แล้วก็ดูแผนครับผมค่อนข้างปรับประหลาดนิดนึง นี่ก็คือเป็น CC2 แล้วก็ SC2 เพราะว่า ถ้าเป็น CC1 อ่ะมันจะเป็นการเล่นแบบ Inside Forward หรือว่าวิ่งตัดเข้าในไปยิงแบบแรดฟอร์ด มาซิยาล ร็อบเบนประมาณนั้นนะครับ หรือว่าซาร่ากับมาเน่ด้วยนะเผื่อคนแย้งว่าทำไมไม่พูดกันไว้ก่อนนะครับตั้งเป็น CC2 นั่นก็คือยืนเป็นตำแหน่งปีกก็คือเล่นเป็นปีกสไตล์โบราณเลย ใช้ความเร็วเลี้ยงกินแดนหรือว่าเลี้ยงทำลายฟูลแบ็กคู่แข่งนะครับในตำแหน่งริมเส้นแล้วก็รอเปิดบอลนะ ซึ่ง นาบาสเนี่ยมีข้อดีทั้ง2อย่างเลยนะ ทั้งเลี้ยงบอลก็ดี เปิดก็แม่นนะครับ ก็น่าเอาไปใช้ตรงนี้แหละ แล้วก็เทคนิคทีมครับ เปิดให้ดูนิดนึง ก็เหมือนเดิมนะ ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเหมือนเดิมนะครับ มาครับ เนื่องจากรีวิวเป็นครั้งแรกแน่นอนอยู่แล้วฮะ เราก็ต้องเปิดดูประวัติกันนิดนึง ถือว่าทำง่ายมาก เพราะว่าอยู่มาน้อยเหลือเกินนะครับ เริ่มต้นค้าแข้งนะตั้งแต่เป็นเยาวชนนะกับสโมสรเซบีย่านะ เรียกว่าค้าแข้งกับเซบีย่ามาอย่างยาวนานมากๆนะครับ เป็นตัวหลักแล้วก็คว้าแชมป์พวกยูโรป้าเยอะมากนะครับ เพราะว่าเซบีย่าเนี่ยถือว่าเป็นเจ้ายูโรป้าทีมหนึ่งเลยนะ ในลีกอาจจะแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยติด top 6 top 8อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าได้ไปบอลถ้วยเล็กเนี่ยของยุโรปนะบอกเลยว่าโอกาสเป็นแชมป์เนี่ยเยอะมากๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นกิมมิค เล็กๆที่น่าสนใจสำหรับเจ้าตัวเลยนะ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ครับ ในยุคของมันโชมั้งผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ย แมนซิตี้ตัวรุกค่อนข้างเยอะครับทำให้เคซุสนาบาสเนี่ยตลอดเวลาที่อยู่กับแมนซิตี้เนี่ยโอกาสลงไม่เยอะมากแต่ผมจำได้ว่าพอลงมาก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่ามันไม่ได้มีช็อตแห่งความทรงจำเท่าไหร่ครับเพราะว่า โอกาสเขาน้อยครับแล้วก็ตั้งแต่ปี 2017 ครับก็ย้ายกันมาอยู่กับเซบีย่านะสโมสรที่อยู่มาแล้ว10 ปีนะครับในช่วงค้าแข้งตั้งแต่เป็นเยาวชนนะครับ เป็นประวัติที่สั้นมากอยู่มาน้อยทีมากๆนะครับสำหรับเคซุสนาบาสนะเอาจริงๆผมเพิ่งรู้ว่าเขาตัวเล็กขนาดนี้นะคือเคยดูแบบรูปถ่ายที่เขาโปรโมทกับแมนซีกับเซบีย่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาตัวเล็กแต่พอมานั่งดูสัดส่วนนะบอกโอ้โหตัวกระติ้วเดียวเองนะฮะสำหรับเคซุสนาบาสนะ มาตัดเกรดกันสักหน่อยครับก่อนที่จะเข้าไปดูไฮไลท์นะอาจจะอัดมาไม่เยอะเพราะว่าถ้าเป็นไอคอนผมจะอัดมาประมาณ20ช็อตแต่ถ้าเกิดเป็นปีธรรมดาจะอัดอยู่ที่ประมาณ15ช็อตนะครับ แล้วก็ ตัดเกรดกันครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่5ดาวครับความเร็วไม่ใช่เรื่องน่าสงสัยเลยฮะ ไปกับบอลได้ดีเลี้ยงบอลได้ดีมากๆนะครับมีความคล่องตัวเลี้ยงล็อกหลบได้ดีถ้าบวก5มี skill move 5ดาวแล้วใช้ท่าเก่งๆนะบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆเลยนะ การจบสกอร์ครับ ผมขอให้ที่ 3 ดาวครึ่งแล้วกันถือว่ายิงก็ไม่แย่ครับแต่ว่า มันยิงติดมันยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันยิงเบาอ่ะผมว่ามันยิงเบานะแต่ว่าทิศทางมันโอเคครับแต่ว่ามันยิงเบาไปนิดนึง อาจจะเพราะมันว่ามันเป็นปีกสายโบราณด้วยแหละทำให้การจบสกอร์มันดูไม่ได้แบบโดดเด่นขนาดนั้นนะ แล้วก็เรื่องความแข็งแกร่งครับบอกเลยว่าโหต้องใจรักจริงๆอ่ะคือตัวเนี้ย มีไว้เพื่อเลี้ยงและเปิดบอลเท่านั้นนะครับเลี้ยงกระชากเปิดบอลเนี่ยเอาไปเลี้ยงไถกับใครเด็ดขาดสู้ไม่ได้เอาไป2ดาวครับโอ้โหตัวเล็กกระเปียกหนึ่งฮะฟูลแบ็ก สูงเท่ากันก็ชนะเอาง่ายๆเลยนะฮะผมยังไม่เคยเจอช็อตไหนที่เขาเลี้ยงชนะเลยนะแต่ว่าถ้าไม่ได้โดนประกบติดใช้คำว่าถ้าไม่โดนประกบติดนะครับสามารถใช้ความเร็วกระชากทิ้งไปได้นะอันนี้ถือว่ายังเป็นข้อดีอยู่ครับแต่ว่าความแข็งแกร่งก็ได้แค่ประมาณ2ดาวครับ เรื่องของ AI ต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่ ในแง่ของแบบการหาช่องอาจจะไม่ได้เท่าตัวท็อปแต่ว่าถ้าเรื่องของแบบ การเปิดบอลหรือว่าการจ่ายบอลเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นปีกที่เปิดบอลดีมากๆนะครับเปิดบอลเนี่ยไม่ได้เป็นจากฟรีคิกเตะมุมหรือว่าเปิดจากเส้นข้างเนี่ยอาจจะเพราะ skill ใช้คำว่าอะไรดี stat ในส่วนของการเปิดบอลของเขาเนี่ยสูงมากๆนะครับทำให้เป็นตัวที่เปิดบอลดีมากๆตัวหนึ่งเลยในเรื่องของ AI ขอเหมาไปที่ประมาณ4ดาวครึ่งแล้วกันครับสำหรับในเรื่องต่างๆนะหาช่องโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อดีจริงๆของเขาคือการเปิดบอลนะครับย้ำอีกรอบนึง ท้ายที่สุดเรื่องความคุ้มค่าตัวนี้ผมให้ที่4ดาวครึ่งเหมือนกันครับราคาถูกใช้ง่ายเหมาะกับคนที่ใช้แผนเปิดโหม่งประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครที่เล่นชอบเล่นสไตล์เปิดโหม่งแล้วก็ ยังหาปีกขวาไม่ได้นะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย เป็นหนึ่งในตัวที่แบบน่าสนใจแล้วก็ค่าพลังเนี่ยเอามาใช้งานจริงได้แล้วก็เปิดบอลได้ดีนะครับอาจจะนิ่มไปหน่อยแต่ว่าก็อย่าเอาเขาไปปะทะก็เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเขาก็มีความเร็วที่สามารถวิ่งทำลายหรือว่าวิ่งฉีกกองหลังได้อยู่นะก็ฝากกันไปด้วยครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับเคซุสนาบาสครับผม เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของเคซุสนาบาสนะครับหรือว่าปีกจอมเปิดของเราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็น ลูกในเรื่องของการแบบโซโล่เข้าไปยิงเยอะเท่าไหร่นะจะเป็นเรื่องของการ กระชากริมเส้นแล้วก็มาเปิดบอลซะมากกว่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วผม happy นะกับคนที่อยากได้ปีกสไตล์แบบนี้นะครับคือผมคิดว่าปีกสไตล์แบบนี้เนี่ยมันไม่ต้องใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ไม่ต้องแบบจบสกอร์เองเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับอาศัยในการเลี้ยงกระชากบอลซึ่งเคซุสนาบาสเนี่ยเป็นตัวที่ความเร็วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะถือว่าดีเกือบถึงจะดีมากอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าการเลี้ยงบอลของเขาเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นปีกที่ตัวเล็ก เพราะฉะนั้นนะครับเวลาโดนประทะจากฟูลแบ็กเนี่ยต่อให้เป็นฟูลแบ็กที่ไม่สูงมากก็ตามนะครับ มักจะเสียบอลง่ายๆนะอันนี้คือปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นจนชำนาญแล้วนะครับรู้ เหลี่ยมและการรู้เหลี่ยมในการใช้นักเตะสไตล์แบบนี้นะผมบอกเลยว่าของจริงนะครับ นาบาสไม่จำเป็นต้องเข้าประทะเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่าความเร็วของเจ้าตัวเนี่ยสามารถเลี้ยงหลบกองหลังได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถกระชาก ผ่านจุดประทะหรือว่าตำแหน่งที่เสียเปรียบได้ง่ายๆนะ เพียงแต่ว่าเวลาหลุดไปแล้วครับโจทย์เนี่ยก็คือยิงหรือจ่าย ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ผมต้องตัดสินใจ2อย่างนะครับผมพยายามเลือก ช้อยที่มันมีโอกาสสำเร็จมากที่สุด คือใช้คำว่าตัวเนี้ยมันเอาไปยิงเองอ่ะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมลองประมาณ3ไม่ใช่ 3-4 รอบเดี๋ยวต้องบอกว่ามากกว่า 3-4 รอบเป็น10รอบแต่ว่าโอกาสที่มันสำเร็จอ่ะมันแค่ประมาณ 3-4 รอบเอง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ยิงแบบในมุมที่เป็นมุมปกติก็ได้อาจจะเป็นมุมที่ปีกขวาที่ถนัดเท้าขวาแล้วเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในแล้วมุมมันก็เลยเหลือน้อยนะครับทำให้โอกาสสำเร็จมันตกไปด้วยนะ อันนี้ก็อาจจะต้องเป็นปัจจัยนะครับแต่ว่า ทุกครั้งเนี่ยที่ผมเลือกที่จะจ่ายหรือว่าเลือกที่จะเปิดบอลนะครับความสำเร็จเนี่ยมันพุ่งทะยานแบบพุ่งทะยานฟ้าเลยนะสำหรับในการเลือกที่จะจ่ายบอลนะครับสำหรับเคซุสนาบาสนะ เรื่องการเปิดบอลครับจากด้านข้างเนี่ยคือเป็นตัวที่ วิถีบอลใช้คำว่าเรื่องความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยม เรื่องความแรงอาจจะอยู่ในเกณฑ์ปกติถือว่าโอเคแต่ว่าเรื่องของวิถีบอลเนี่ยถือว่าโอเคถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับในการเปิดของเคซุสนาบาสนะ เป็นตัวที่เปิดบอลโอเคครับ ทิศทางเนี่ยถือว่าดีมากย้อยเข้าหัวเพียงแต่ว่ามันเบาไปนิดนึงเท่านั้นเอง อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบ นักเตะตำแหน่งปีกเปิดบอลพุ่งๆเนี่ยนาบาสจะเปิดบอลไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ แต่ว่านาบาสจะเป็นสไตล์ที่แบบเปิดและหยอดลงหัวเพื่อนนะประมาณนั้นนะ ส่วนเรื่องของ AI นะครับก็ อาจจะไม่ได้ถือว่ายอดเยี่ยมอะไรนะ ก็คือหาช่อง หาตำแหน่งอะไรเงี้ย ถือว่าตามมาตรฐานครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆก็คือ ตำแหน่งในการเปิดบอลและก็เปิดบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปิดเตะมุม เปิดฟรีคิก หรือว่าเปิดจากด้านข้างนะทำได้ดีมากๆนะ ก็ใครที่หาปีกที่มีความเร็วนะครับ ถือว่าเร็วจี๊ดเลยนะครับ แล้วก็เปิดบอลได้ดีจากตำแหน่งปีกขวานะ ค่อนข้างย้ำนิดนึงว่าจากตำแหน่งปีกขวานะครับ แนะนำเลยฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็ยิงฟรีคิกโอเคด้วยนะ นักเตะคนนี้นะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากติดตามเราไว้ด้วยนะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ